มะลิ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาให้เอ่ย
สวัสดีค่ะ เอาขนมมาค่ะ
ใช่ของเจ้าที่ ฝากน้องอามไว้ใช่ไหมที่ฝากน้องอาม
ใช่ค่ะ ฝากน้องอามไว้200 ชิ้น
ค่ะฝากน้องอามไว้นะคะทีนี้ไม่ได้ประสงค์นามไม่ได้บอกนามป้าย่านะคะ
ค่ะ ค่ะไม่บอกนาม
ขอขอบคุณด้วยนะคะป้าย่าขอเป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านละกัน ขอขอบคุณที่ได้ร่วมบุญสั่งขนมแม่มะลิมาให้ผู้ป่วยเรากับพี่ๆน้องๆเราที่นี่กินนะคะ ขอให้บุญกุศลนี้แผ่กุศลมาให้ ที่คนที่ไม่ประสงค์นามนะคะได้ ส่งขนมให้แม่มะลิทำมาให้เรานะคะฝากตังน้องอามไว้นะคะป้าย่าก็ไม่ได้รู้ชื่อด้วยเนาะแล้วก็ ต้องขอขอบคุณมากนะที่นี้นะคะขอให้บุญกุศลนี้ ให้แผ่ไปให้ ที่คนที่ทำบุญเนี่ยเนาะพี่เนาะเจริญรุ่งเรืองหน้าที่
ใช่ใช่ใช่ ที่มา
ในด้านการงานนะคะคิดเงินขอให้เงินคิดทองให้ทองให้สมความปรารถนานะคะยังไงก็เดี๋ยวเราได้รับตรงนี้จากแม่มะลิแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่รถ
ค่ะ
เดี๋ยว ตัวแสบ น้องอาม น้องอามครับใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ยสวัสดีแม่ครับแล้วคุณพ่ออยู่ไหนไปหาคุณพ่อด้วยเร็ว หาพ่อด้วยเร็ว
สวัสดีค่ะ
มาหาพ่อด้วยเร็ว
ยิบนะก่อน
ตอนนี้น้องอามไม่มีญาติมาใหม่นะเคสเดียวเหมือนน้องอามเลยสวัสดีครับเคสเดียวเหมือนน้องอามเด้เลยแต่อันนี้แรงกว่าน้องอามนิดนึง ปิดหน้าปิดตาหมดเลยแม่ไปแม่ไปที่นู่นเลย ไปที่นู่นก่อนว่า มาใหม่แต่อันนี้เป็นเด็กที่ ติดเกม หนักกับน้องอามเลยปิดหน้าปิดตายอม
มายัง
มาหนักกับน้องอามคือไม่ต้องเดินไม่เดินด้วย
มายัง
มาอยู่นี่แล้วเมื่อวานนี่มา2 วันแล้ว
โอ้
เคสเดียวน้องอามเลย
น่า เด็กเลย
เด็ก แต่ว่า ยายเขาตามใจไง
โอ
ตาม้ใจมากเกิน
อืม
ตามใจมากเกินนี่ขนมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปไว้ที่ร้าน ถือไปไหมแม่พ่อไม่ต้องขนไปนะ
ยกไป
ถือไปดีกว่านะแม่นะก็ได้ ถือไป ไป ออยออยออยมาช่วยป้าแป๊บนึงเลยออย
อันนี้ของน้องอามกับป้ายาย่านะ
ใช่อันนี้จะต่างหาก แม่ต่างหากข้อมือป้าไม่ค่อยดีน้องอามหยิบดิ
ยกของหนู
เนี่ยไม่ได้เลยไม่เป็นไรนะแต่เสียววันนั้น
หมดเลย
เนี่ยทำดีๆน้องอามเนี่ยนะบอกให้ทำอะไรถองมืออ่ะ
หมดเลยสอดไส้หกหมดเลยนะเนี่ยหัวทิ่ม นั่งของหนู
ไปเอาไปไว้ที่ร้านให้ป้าก่อนน้องเรียนอยู่
แม่สอนไว้ตอนบ่ายนะ ไว้ตอนเย็น
เย็นเย็นไม่บ่ายเราจับมื้อเย็นอย่างเดียวแม่
แม่ ได้นะอ๋อเย็นไปได้ไหมคะ ไปยาดันมา
โทษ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 
พระรัตนาล่ะ
นี่อยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวให้แม่เอาไปไว้ ที่ร้านก่อน เอาขนมไว้ที่ร้านก่อนนะคะเดี๋ยว คุณรัตนาเมื่อกี้ใครมา
จ๋า
ใครมา นั่งให้ดีนั่งให้ดีนั่งให้เรียบร้อย
จ้าจ้าจ้า
ใครมาเมื่อกี้ใครมาน้องฮะ ป้ารู้ไหมใครมาเมื่อกี้
โอ้จำไม่ได้แล้ว
จำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะ
จำได้ไหมเอ่ย แม่น้องอามไงกับพ่อน้องอามไง พ่อกับแม่น้องอาม อามนั่งกับยาย ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่เอาขนมมา เลี้ยงพี่น้องเรานะคะ คือแกไม่ประสงค์นามนะคะฝากเงินไว้ให้นะคะให้แม่มะลิ ทำให้เรา400 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเย็นเราก็ทำการแจกตอนเย็นนะคะขอขอบคุณมากค่ะ ฝากเงินแม่น้องอามให้น้องอามไว้ ขนม
ยาย
อันนี้อะไรพ่อ
มีของมาฝาก
มีของมาฝากอ้าวคุณรัตนาคุณรับของก่อนดิคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คุณรับของหน่อยค่ะรับของหน่อย
นี่อะไรรู้เปล่า
อะไรอ่ะ
รับของหน่อยของฝาก
นั่ง
อันนี้ไปไหนมาพ่อ
ฮะ
ไปไหนมา อย่าบอกว่าอัมพวา
สวนส้มโอ
<laughs> อัมพวาเลยนะ รู้ไหมลูกอะไรป้า
เอ๊ะนี่อะไรรู้ป่ะ
มองไม่ค่อยเห็นเลยนะ
มองสิก็นึกนามองสิ
มันเป็นพวงอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรป้าจับดูแล้วมันคืออะไร มันลูกอะไรลูกแตงโมเปล่า
ถามอ่ะ ยาย ยายแทะกันเลยนะเนี่ย ยายแทะได้ไหม
แท้ได้ไหม
แทะได้ไหม
แท้ได้ไหม
ยายกับน้องอามนะ
นี่น้องอานั่งขนมนั่นนมของน้องอาม
นมค่ะนม
นม
ค่ะ ยาย
แม่ไปไหนมาเนี่ยที่ได้ส้มโอ
ค่ะแม่ไปสวนมา
อ๋อไปสวน
ไปสวนส้มโอ
สวนส้มโอที่ไหนแม่
อัมพวา
อัมพวา
จ้ะ ไปมาเมื่อวาน ใช่
สวนส้มโออัมพวา
ป้า ลูกอะไรรู้เปล่า
หวาน
โอ้ย
ย่าเอาแบบหวานๆมา
ฮะ เคยกินเปล่า
ค่ะค่ะยาย่าปอกให้คุณหมอด้วย
โอ้ยหวาน
ไม่เคยกินเท่าไหร่
ไม่เคยกินเท่าไหร่ สิงห์บุรีมีเปล่า
มีไหม
สิงห์บุรีมีไหม
ที่บ้านเราไม่มีหรอกค่ะ
อ้าวไม่มีผลไม้
ไม่มีผลไม้เลยเหรอ
ชนิดนี้เหรอป้า
จ้าอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีอ้าว
แล้วอย่างนี้เขาเรียกลูกอะไร
ซื้อมาแล้วว่าเป็นลูกอะไรล่ะ
อ้าว
ซื้อมาเด็กคือว่าป้าอยากรู้ว่าป้าเรียกว่าอะไร
อะไรที่บ้านเรียกว่าอะไร
เคยกินไหม
ไม่ค่อยได้ทานกันเลยอย่างนี้
เหรอ เขาเรียกส้มโอป้า
จ้าชมโอ
เออส้มโอ
อ้าว
เขาบอก
โอ้เขาบอก
เออเออเขาบอก
ป้าครับได้มาจากไหนครับเนี่ยส้มโอทำไมสวยจัง
ส้มโอ
คนซื้อเขาถามคนซื้อเขาสิ
อ๋อ
เหรอเออถามคนซื้อสิ
เออ มีแต่ลูกที่สวยลูกใหญ่ๆโอ้ป้ารัตนาได้คนเดียวเลยเนี่ย
เคยกินป่ะล่ะ
ไม่ทานนะ
ไม่เคยทาน
เออ
บ้านเรารู้ดีกันหมด
ปอกเป็นเปล่าปอกเป็นเปล่า
ไม่ต้องปอกรัก
ไม่ใช่ปอกเป็นไหมผมจะบอก
บอก บอกไม่เป็นก็แท้เอา
ปอกเป็นไหม มีอยู่คนหนึ่งที่ปอกเป็นนะ
อ่า
ฮะป้าจะกล้าปอกเขาปอกให้เปล่า
อ่า
มีอยู่คนหนึ่งอะ
เอาไง
มาแต่งเรื่องอย่างนี้ละ
เออ
มีอยู่คนหนึ่งเนี่ย
ใครอ่ะ
ที่ปอกให้ป้ากินได้อะ
ใครอ่ะ
รู้เปล่า
บ้านเราอะตระกูลรู้เรื่องกันหมด
ป้ารู้จักหมอปลาไหม
เออ
ไม่รู้
นี่ บอกเลยหมอปลามานี่บอกเลยรู้เปล่า
บอกให้กินหน่อยใช่ไหม
เออ รู้จักหมอปลาเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ รู้จักหมอปลา
อันนี้ลืมต้นยังอ่ะแม่หรือว่าไงหรือ
กินได้เลย
กินได้เลยใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
กินได้เลยเนี่ย
เมื่อวานเขากำลัง
อืม
นี่
ตัดเอาไปส่งแม่กอง
เขาคัดไปให้
อืมเหรอ
เป็นคันรถเลย
หวานหวานนะผมเจ้าของสวนคัดให้เอง
อืม
ใช่ค่ะ
ว่า
อืม
บอกเอาหวานหวาน
ลูกแบบนี้มันจะหวาน
เหรอ
จะหวาน
ถ้าลูกเล็กไม่หวาน หวาน หนูปอกกินแล้ว
เนอะหวานใช่ไหมแม่
หวาน
หวานหวานหวาน
อืมหวาน
อร่อยด้วย
ส้มโอเจ้านี้หวาน
ค่ะ
เยอะกำลังเก็บกันเลย
แม่นั่งนี้ดิจะได้มองเห็น นี่นั่งตรงนี้หลานมันอยู่ไกลไป
หรือก็จะไม่อยู่กันแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวจะไปแล้วแหละ
เนอะ
จะเอาป้ารัตนาไป หาหมอหน่อยเช็คตาหน่อยที่โรงพยาบาล
ไป กับใครอ่ะ
มาทำกุดไปกับเด็ก
อ๋อก็ต้องไป
ใช่
โยไปกันหมดแล้ว
แม่คุณหมอไปเคส
อันนี้ฝรั่ง อร่อยนะเนี่ยส่วนมาเองเหมือนกัน
เนอะ
ใช่ เนี่ยแม่ซื้อมา เนี่ยอร่อยมาก
กิมจูป่ะแม่
กรอบ กิมจูใช่
กิมจูใช่ไหมเหมือนของพ่อเลยพ่อของเขาก็อร่อย
เนอะทำพริกเกลือ
หวานไม่ต้องทำพริกเกลือเลย
เนอะนี่กินเปล่าๆก็ได้เนี่ย
เออของกินเปล่าๆได้เลยไม่ต้องพริกเกลือเลย
สะอาด แล้วเมื่อเช้าเนี่ยไปรอดูสิ หมดแล้วเอาไส้สามห่อเอง
อืม
ข้าวเหนียว
จะพาไปนั่นสายตาไงไปเช็คสายตา
ไปที่ไหนวัดแก้กิ่งเหรอ
ที่โรงพยาบาล จอมเกล้า
มาสามคนคนขับรถด้วย
แต่ทำไมไปวันนี้
เดี๋ยวไปแล้ว
แล้วไปกับใครอ่ะ
จะไปนี่ไง ไปกับเด็ก
มีคนขับรถให้
นี่รถสำรองมีเยอะแยะ
นะ
อืม
หมอ
บอกไปยา ให้คุณหมอ ไปยาเรากินวันนี้ไม่ค่อยพูดเลย นั่งเหมือนจะหลับเลยอะ
ง่วงนอนเลย
อย่างนี้แหละ
ไม่ง่วงหรอก
นะ
ไม่ง่วง
ให้นอนกลางวันไม่นอนหรอกแต่นั่งอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยคือทีเดียวจบเลย
จำได้เปล่าใคร
ล้มตัวนอนอย่างเดียวเลยกลางคืนคืน
จำได้เปล่า
มาหาประจำเนี่ยจำได้หรือเปล่า
<laughs> ก็ดีแล้วล่ะ
อืม
ป้าก็จะได้ รู้เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ อันนี้ใครเนี่ย
อืม
เนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยใคร
อืม ใคร
เนี่ยใคร
ที่อาร์มไปถึงพ่อใช่ไหม
อะ อืม
ไปถึงพ่อ
ไม่มี
นี่ไง
ไม่ใช่
นั่งไปถึงนิ้วอะ
ของน้องอาม อันนี้ไม่มี
เอากินแล้วก็อมอย่างเดียวอะ คอ
ชุ่มคอ แม่หนูลืมซื้อใหม่มีไหมพ่อ
แล้วย่าเป็นหวัดไง
เด้อ
ปิด
พยายเม็ดหนึ่งไง
หวานไม่ไหว
หนู หนู
ไม่มีนี่
เจ้าอามเป็นก่อนแล้วแหละมันก็เผยแพร่มาเนี่ย
ติดกันใช่ไหม เมื่อคืนก็ให้ยามยายจามเนี่ย เมื่อคืนจามเนี่ยใช่ไหมจามเมื่อคืนนะ
หมด ออกกันหมด
มันจะเป็นหวัดเปล่า
หมอฟ้าเป็น ตามมา
เนอะ
ย่ามาเป็นสุดท้ายเมื่อวานนี้ไปที่นู่นบางเลนเพิ่งมาเป็น
ไปยาก็เสียงแหบแล้ว นะ
หวัดนี่เมื่อวานไม่ไหว กินยาเข้าไปแล้วจะง่วงจะนอนอย่างเดียวยาเนี่ย
เราจะไปหาพี่อาร์ม ไม่ไปโรงเรียนเลย
ใช่
อ้าวทำไมอ่ะตรงนี้เปิดแล้วไม่เหรอ
พี่เลนไม่ได้ไปเปิดแล้ว
เหรอเปิดแล้วอ้าวทำไมอ่ะลูก
ไม่ไป ให้คนนั้นไป
ทำไมอ่ะไม่ไปโรงเรียนวันนี้เกเหรอ
ไม่ไปโรงเรียน ไม่ไปโรงเรียน
อ่ะมาหาพี่อาร์มแล้วกอดพี่อาร์มยังอ่ะ
ใช่
อืม
ก่อนพี่อามยัง
กอดพี่อาร์มยังอ่ะลูก
เนอะกอดคอเลย
กอดยังลูก
นะ
กอดคอกับพี่อาร์มยัง
บอกสมโอ กินกัน
เดี๋ยวป้าขนไปนะ ขนเองนะป้านะ เนี่ยผลไม้อยู่ตรงหน้าเราอ่ะ
ใช่
ขนไปไหน
เอาขนไปที่นอนตัวเองอ่ะ ขนได้ไหม
ไม่รู้เรื่อง
ฮะ
ไปกินก็ต้องระวังนะ
ป้าหรือเปล่าส้มโอให้ใครปอกให้กิน
ให้ใครปอก
ให้ใครปอกเนี่ย
ไม่ต้องหรอกนะ
ให้ใครปอก
ให้คุณหมอปอก
เหรอ
ต้องหรอกค่ะ
อ๋อให้หมอปลาปอกให้กินเหรอโอ้โหจะอ้อนขนาดนี้เลยเหรอ
เหรอ คุณหมอปอกให้กิน
ต้องเอาชีวิตจริงเรารู้ดี
เออ
เหรอ
พระสงฆ์ปฏิเตอร์ชวนไปคุยส่วนตัวหมดเลย
เหรอ ยุงกัดอีก
อืม
ร้อน ของใช้ยังไม่หมดนะไปยายนะ
อืม
ของใช้ของเธอยังไม่หมด
ยังแม่ยัง